ที่อาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนสมอทอดศึกษาตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ นางพัฒนาสินมาผู้อำนวยการโรงเรียนสมอทอดศึกษา ได้จัดพิธีมอบวุฒิบัตรกับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาลปีที่ 3 และประกาศนียบัตรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปี 2561 โดยมีบรรดาผู้ปกครองนักเรียนที่ต่างนำช่อดอกไม้ของขวัญ มามอบให้กับบุตรหลานพร้อมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกตามจุดต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ ทั้งนี้มีดรภูวนาถมูลเขียนศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เดินทางมาเป็นประธานในพิธี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนที่จบการศึกษา ปลูกฝังให้นักเรียนมีใจรักในการศึกษา และแสวงหาความรู้ มีความภาคภูมิใจในความสำเร็จของการศึกษาเบื้องต้น เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมกับนักเรียน ให้เป็นคนดีของสังคม และเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างผู้ปกครองนักเรียนและโรงเรียน ในการมีส่วนร่วมกิจกรรมทางด้านการศึกษา นอกจากนี้ประธานในพิธีดรภูวนาถมูลเขียนศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวเพิ่มเติมให้นักเรียนหมั่นศึกษาด้านวิชาการและแสวงหาความรู้เรื่องต่างๆ อยู่เสมอ เพื่อทันต่อเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยความจริงใจมีความอดทนอดกลั้น ในการที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จด้วยความภาคเพียรและยึดมั่นในความถูกต้องเป็นประการสำคัญ และในปัจจุบัน นางพัฒนาสินมาผู้อำนวยการโรงเรียนสมอทอดศึกษา คณะผู้บริหารและคณะครูตลอดจนเจ้าหน้าที่ ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนเป็นอย่างมาก โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาให้เด็กมีความพร้อม ทั้งร่างกายอารมณ์จิตใจสังคม และรวมถึงสติปัญญา รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างให้เด็กมีพัฒนาการอย่างสมดุล เป็นคนดีคนเก่ง รวมทั้งมีความสุขและเติบโตเป็นพลเมืองที่ดี อยู่ในสังคมและอย่างมีความสุขต่อไป